Oh, but but if you hurt somebody, what do you say?
Sorry.
Sorry. ภาษาไทยต้องทำไงครับ
ขอตังครับ
ขอตังค์นะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
โอ้ สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยนะครับผมกับวินสตันมายืนอยู่ที่หน้าร้าน Super Sports นั่นเองนะครับ So Winston, do you like playing sports?
Yes.
What kind of sports do you like?
I like running,
You like running? What else? What else do you like?
jumping,
Jumping? Okay, what else do you like?
and dancing,
Dancing? Okay, that's a sport. Dance, dancing ก็เต้นก็ได้นะครับ What else?
golf,
Golf? Oh, you like to play golf. And what else?
football.
Football. Okay นั่นนะครับ So Winston, what sport are you good at?
I'm good at running.
You're good at running. Can you run fast?
Yes.
Okay, what sport are you good at? Good at ต้องมี at ด้วยนะฮะเขาบอกเขาวิ่งเก่งนะฮะดังนั้น Winston เราวิ่งเข้ามาในร้านดีกว่านะ
Yes.
Let's run into the shop.
Yes.
Are you ready?
Yes.
On your marks. Get set.
Oh no.
Go! เอาละครับวินสตันเนี่ยนะครับเขาก็ชอบเล่นฟุตบอลเนี่ยนะครับ So when you like to play football, right? Okay. So you know what, Win, these are called football jerseys.
Football jersey.
อ่าเสื้อบอลถ้าใส่เสื้อบอล
เสื้อบอล
เสื้อบอลนั่นเองนะครับ Okay, Winston, which jersey would you like?
I want the red one.
The red one. Which team do you support?
I support Liverpool.
Do you know which team this is? This is Manchester United.
Manchester United.
I support Liverpool.
Liverpool.
Support นะฮะที่จริงจะเห็นได้ครับผมถาม support แปลว่าส่งเสริมหรือสนับสนุนทีมไหนเราจะไม่ใช้เชียร์เพราะเชียร์จะแปลว่าออกเสียงเสียงดังเชียร์เชียร์เชียร์ support คือนะเชียร์ทีมไหนแล้ว supporter ก็คือกองเชียร์นั่นเองนะครับ
I also support Leicester.
Winston, you can support any team, Liverpool, Leicester, but not Man U.
No, I want Man U.
ไปหา Liverpool ดีกว่า ไป Let's go. เวลาเราอยู่ในห้างสรรพสินค้าแบบนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมเป็นคนที่ขายหรือเป็นพนักงานขาย เราจะต้องถามว่า What are you looking for? What are you looking for? แปลว่าค้นหาอะไรอยู่นะครับ แต่ตอนนี้ผมว่าวินสตันไม่ได้ looking for นะฮะไม่ได้ค้นหานะครับ เขากำลังจ้องมองอะไรอยู่นั่นเองครับ ดังนั้นเราจะถามดีกว่า Winston, what are you looking at?
At, at soccer shoes.
At the soccer shoes. Okay. แต่ถ้าเป็นรองเท้าฟุตบอลเนี่ยนะครับ ฝรั่งเนี่ยหลายๆครั้งเขาจะเรียกว่า football boots หรือ cleats ก็ได้นะครับนะ cleats คือ C L E A T S นะครับ ใส่ S มันมีสองข้างเนาะ football boots แล้วคุณอาจจะงงว่ามันเป็น boots มันไม่ได้เป็น boot ขึ้นมานะฮะ แต่คนอังกฤษเขาจะเรียกว่า football boots แล้วที่นะฮะแล้วที่อเมริกาหรือว่าคนทั่วไปเขาจะเรียกว่า cleats ก็ได้นะครับ แต่เมื่อกี้วินสตันเรียกว่า football shoes ใช่ไหมครับผม ดังนั้นเนี่ยนะครับเวลาเรามีลูกเนี่ยเราก็ควรจะให้ลูกของเรานั้นจับนะกีฬาหลาย ๆ ชนิด แล้วไม่ใช่แค่จับครั้งเดียวนะฮะให้เขาได้จับหลาย ๆ ที ลองเล่นดูสักหน่อย แล้วเขาอาจจะเจอสิ่งที่เขาชอบ และสิ่งที่เขาทำได้ดี อาจจะไม่ต้องเป็นถึงขนาดกับไปเป็นมืออาชีพนะฮะแต่อย่างน้อยเป็น hobby หรือว่า a pastime hobby หรือ pastime ก็แปลว่าอะไรครับ แปลว่างานอดิเรกใช่ไหมไม้แบดเขาเรียกว่า badminton stick ใช่ไหมใช่ไหม
Yeah.
No, it's called a badminton racket. What's it called?
Badminton racket.
Badminton racket ภาษาไทยคือไม้แบดมินตัน
ไม้แบดมินตัน
อันนี้เรียกว่าลูกขนไก่
ลูกขนไก่
อ่านะครับ ลูกขนไก่ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรครับ
Baby chicken hair.
Baby chicken hair <laughs> ก็อยากจะบอกนะฮะว่าถ้าคุณเคยจับหลอดนี้เนี่ยแล้วคุณยังไม่รู้นะครับว่าลูกขนไก่คืออะไรเนี่ยแสดงว่าคุณไม่ได้ช่างสังเกต เพราะมันจะมีเขียนอยู่ตัวนี้นะครับว่า shuttlecock นั่นเองครับ So Winston, this is not called a baby chicken hair. This is called a shuttlecock.
Shuttlecock.
Say ลูกขนไก่
ลูกขนไก่
ลูกขนไก่ทำไมต้องพูดเป็นสำเนียงฝรั่ง This is called ping pong.
Ping pong.
Ping pong หรือ table tennis
Table tennis.
อ่า table tennis นะครับ bat คืออะไรครับ
Badminton.
No no badminton อันนี้มันคือ badminton อันนี้คือ a ping pong bat รู้จัก bat ไหมครับ
ค้างคาว
ค้างคาว bat ก็คือค้างคาวใช่ไหมนี่แล้วนี่มันเห็นค้างคาวตัวนี้ไหมไม่มีค้างคาวนี่มันคือ a ping pong bat หรือ a ping pong paddle ก็ได้นะครับเอาละครับแล้วตอนนี้นะครับมันผมก็มีมีไม้อยู่ สอง ไม้นั่นเองนะครับนั่นคือไม้สนุกเกอร์กับไม้เบสบอลใช่ไหมครับเวน now ภาษาอังกฤษไม้คืออะไรครับเวนไม้
Wood.
อ่าไม้ก็คือ wood ก็ถูกครับแต่ถ้าไม้เป็นแท่งๆแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรครับไม้
Stick.
A stick ถูกต้องครับส่วนถ้าไม้ธรรมดาเรียกว่า wood ถ้าไม้เป็นแท่งๆเรียกว่า stick แต่ถ้าไม้เบสบอลหรือไม้สนุกเกอร์จะบอก snooker stick หรือ baseball stick ฝรั่งก็งงแล้วก็เงิบแน่นอนนะครับ อันนี้เรียกว่า snooker cue.
Snooker
This one, okay, hold it. Snooker cue.
Snooker key.
อ่า snooker cue ส่วนไม้เบสบอลเรียกว่า baseball bat.
A baseball bat.
อืม
Like Pac-Man?
Like Batman. Yes, that's right, Winston. Bat แปลว่าค้างคาวก็ได้ หรือจะแปลว่าไม้เบสบอลก็ได้นั่นเองครับ Okay, so baseball bat and snooker cue. Which one do you want to try first?
Mm, this one.
This one. Ah, hold it. See what see what you could do with it. อ่าลองถือสิ <laughs> Why did you hit me just now?
It was an accident. I didn't mean it. It was an accident. I didn't mean it.
โอ้นะครับโอเคโอเคโอเคเขาบอกว่าเป็นอุบัติเหตุนะครับ I didn't mean it แปลว่าไม่ได้ตั้งใจนั่นเองเนี่ยนะครับ Oh, but but if you hurt somebody, what do you say?
Sorry.
Sorry ภาษาไทยต้องทำไงครับ
ขอโทษครับ
ส่วนนั้นนะครับทำผิดแล้วก็ต้องสอนลูกนะครับว่าถึงจะตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจก็ต้อง say I'm อะไรนะ I am
I
I am sorry
I'm sorry.
เออ แล้วถ้าภาษาไทยก็ต้องเป็นอะไรครับ พูดเลยขอ
ขอตังครับ
ขอตังค์นะครับ จะบ้าเหรอจ๊ะต้องบอกขอโทษสิครับ
เออขอโทษครับ
ขอโทษครับ โอเค ดีมากครับ เอาละครับ อีกหนึ่งกีฬาเนี่ยนะครับ ที่ตอนเด็กๆ หรือตอน good job good job นะครับ when when you have to say you don't say I scored I scored แปลว่าทำคะแนนในกีฬาฟุตบอลนะ but I hold the putt say I hold the putt you can't say I scored okay when you have to say I hold the putt okay when what sport are you playing right now
Go.
แล้วภาษาไทยเรียกอะไรครับ เล่นอะไรอยู่ครับ เล่นกอล์ฟนั่นเองนะฮะ เห็นไหมครับสองสำเนียงอีกแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าสำเนียงไทยก็คือกอล์ฟแต่ถ้าภาษาอังกฤษก็คืออะไรนะ
Go.
golf นั่นเองนะครับ เห็นไหมฮะ golf อ่ะวินสตันครับ แล้วไม้กอล์ฟเนี่ยนะครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรครับ
Go club.
Golf club สุดยอดเลยนะครับ ถูกต้องนะฮะ so ไม้กอล์ฟนี่คือ golf club แต่หลายๆคนบางทีก็เข้าใจผิดนะครับเรียกว่า golf club อาจจะแปลว่าสนามกอล์ฟหรือชมรมกอล์ฟมันก็ได้นะครับ แต่ที่จริงแล้วถ้าเราพูดถึง golf club ความหมายแรกที่เราจะนึกถึงก็คือไม้กอล์ฟนั่นเองนะครับ a golf club ถ้าเป็นสนามกอล์ฟก็จะเรียกว่า golf course golf course ซึ่งเดี๋ยววันไหนว่างๆ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปตีกอล์ฟออกรอบกันนะครับ โอเค Win what are these called
Two.
shoes โอเค รองเท้าใช่ไหมส่วนที่ Super Sport เนี่ยเขาก็มีแผนกรองเท้าผ้าใบเยอะมากเลยใช่ไหม but these are shoes right so รองเท้าก็คือ shoes แต่ว่ารองเท้าผ้าใบหรือรองเท้ากีฬาจะเรียกอะไรล่ะครับ What uh, what do you call these Mommy I want to wear my
Sneakers.
sneakers หรือ tray
Trainer.
trainers สุดยอดเลยทีเดียวเนี่ยนะครับดังนั้นนะครับรองเท้าผ้าใบเนี่ยนะครับ ภาษาอังกฤษก็จะเป็น sneakers หรือ trainers ถ้าอเมริกาจะเรียก sneakers อังกฤษจะเรียก trainers ใส่ s เพราะมันมีสองข้างนั่นนะครับ จะเรียกว่า sports shoes ก็ได้ sports shoes ดังนั้นครับ Winston อุ้ยมีคนมา Who's this
Well, well.
Will come here Will come here Will สวัสดี สวัสดี สวัสดีครับ โอ้ยนี่ก็ใส่ sneaker กับ trainer นั่นเองนะครับดังนั้นครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับ ก็เขาบอกว่าสิ่งแรกเลยเนี่ยนะครับ ที่ทำให้ลูกหลานของเราออกไปเล่นกีฬาหรือออกไปข้างนอก ก็คือการซื้อรองเท้ากีฬาหรือรองเท้าผ้าใบที่เขาชอบ แล้วก็ถูกใจนั่นเองนะครับนะดังนั้นเขาบอกมันเป็นจิตวิทยาครับ ดังนั้นคุณพ่อคุณแม่ครับ นี่คือแผนกในการเริ่มต้นครับ อยากให้ลูกคุณนั้น go outdoors ออกไปข้างนอก ก็ต้องหาอุปกรณ์ที่ทำให้เขาเดินออกไปเนี่ยนะครับ ใช่ไหมครับวินสตันไปเราไปเล่นกีฬากันดีกว่าไหม
ไม่ครับ
อ้าวแล้วอยากจะทำอะไรครับ
อย่าแค่นั่งครับ
อย่าอย่าอยากแค่นั่งอ้าวเฮ้ยเฮ้ยนี่ I เพิ่งบอกเขาไปว่า you จะออกไปเล่นกีฬากับรองเท้าคู่นี้ you ก็ต้องบอกอยากไปเล่นกีฬาโอเคไหมไปไหมไปไหมโอเคไปไปดีกว่าไหมครับ
ไป ไป
ไปครับ
ไป
ไป you พาน้องอยู่ไปด้วย Wilbert let's go Wilbert สวัสดี
I'm an old grandma. I'm an old grandma.
Football jerseys football boots cleats badminton racket shuttlecock a ping pong bat ping pong paddle snooker cue Baseball bat, golf club, sneakers,
Trainer.
sports shoes.
Amarin Baby and Kids.